สองสามสองคนพร้อมกันไหมครับ
อ๋อเหรอ
มามามาหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับผมมาเจอกันครั้งแล้วเราใช้ผมกล้องนะใช้เลยครับมาเจอกันครับผมมาได้ขึ้นไปครับมาเจอกันครับแล้วก็วันนี้เราจะทำได้นะครับช็อกโกแลตอร่อยมากโอ้ไม่ผมเป็นตัวเล็กโอ้
คนเดียว
ไปเลยไปเลย
วันนี้วันนี้รวมช่องครับผมวันนี้
โอ้เลยรวมช่องเลยนี่หว่า
เรามากันหกคนเพราะว่าอะไรครับเราจะมี
เลยนี่หว่า
ใช่ครับ
ช่องป่ะ
มันหกคนอ๋อทำไม
เออ
เป็นเจ็ด
สี่สามสามสาม
สองคนอยู่
สามช่องสามช่องอ่าไปเลย
สามช่องตัวแทนหมู่บ้านแต่ละคนนะครับผมวันนี้เราจะมากินพริกกินช็อกโกแลตที่เผ็ดที่สุดในโลกเอาไปโชว์กล้องซิ
เอาไปโชว์ก่อน
ซูม
ไม่ไม่
ซูมซูมซูม
นี่
ไม่ใช้ใครเหรอพี่
โอเคครับก็เราจะกินกันคนละสองเม็ดนะครับแล้วก็ใครที่ไม่ไหวแล้วก็กดเอ่อกฎกติกาอธิบายให้ฟังหน่อยได้เต็ง
ก็คือเอาเข้าปากแล้วก็ทิ้งไว้บนลิ้นก่อน สิบห้า วินาที เสร็จแล้วก็เคี้ยวแล้วก็กลืน เพื่อให้มั่นใจว่าทุกคนอ่ะจะเคี้ยวลงไปก่อนโดยไม่ใช่แบบกินเข้าไปแล้วแบบกลืนลงคอไปแล้วแบบเพื่อจะลืมความเผ็ดหรืออะไรเงี้ย
ครับ
เคี้ยวแล้วต้องแลบลิ้นมาโชว์ด้วยป่ะ
แล้วแต่ค่ะจะโชว์
แต่ว่าอย่ากลืนเลยนะ
ห้ามกลืน
ห้ามกลืนเลยห้ามอุ๊บแล้วกลืนเลย
พี่ไม่กลืน
ต้องเคี้ยว
พี่ไม่กลืนแต่พี่กิน
เฮ้ยไม่ไม่พี่ไม่กินแต่พี่อม
อมได้เหรอวะอมได้เหรอวะ
เดี๋ยวกูจะดูมึง
ใครอยู่ได้นานที่สุดก็คือได้เงินรางวัลนี้ไปเลย หนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญนะคะ
วางนี่วางนี่
นี่ครับ
โชว์ไปเลย
เฮ้ยทำไมทำไมกูเห็นคนเก่งแล้วกอดขวดนมวะ
เฮ้ยกูบอกเลยกูไม่กินนม
เฮ้ยพี่ก็บอกแล้วว่าใครกินนมอ่ะกลับไปกินนมแม่ดีกว่าพี่
อุ้ยต้องเปิดเวลาดูอย่างนี้ได้ไหมเอาเวลาได้ไหม
ได้เอาเวลาของจริงดู
โคตรคม
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเวลา
อ่ะซูมซูมเปิดเลย
โอเคฮะเดี๋ยวผมจะเริ่มเปิดกล่องแล้วกันว่ารูปร่างมันเป็นไงนะ
อ่ะครับ
โอเค
ใกล้ๆหน่อยปะ
จริงๆแม่งไม่ใช่ช็อกโกแลตหรอกกูว่าแม่งเป็นนี่เนี่ยเสือสิบเอ็ดตัวมาให้กิน ทรงเหมือนเลย
พร้อมยังแทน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 
เสือสิบเอ็ดตัวแทงกันพี่
อะไรเนี่ยอะไรครับเนี่ย
ต้องเปรียบ
คนเดียวทั้งหมดเลยได้ไหมเนี่ย
เปรียบเทียบให้ดูว่ามันเล็กแค่
นี่ ขนาดมันแค่นี้เอง
อ่าเท่า
และคิดดูผู้ชายอย่างเราจะจะจะยอมมันเหรอแค่นี้มันสบายมากเลยอ่ะ
คนแรกเลย
ซูมซูมอย่าพูดเยอะ
กูใจดูมึงไงสัส
ไม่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 
เตรียมก้อนเตรียมก้อน
พี่พี่คือไม่ต้องทำ challenge อะไรพี่เอาเงินมาให้ผมแล้วก็เอา challenge ให้ผมผมกินคนเดียวหมดอ่ะ
โอ้
กูบอกเลยกูยืนหนึ่งเว้ย
โอ้ยโอเคมาแกครับคนละสองนะ
มึงขาดทุนเหรอเดี๋ยวกูกินแล้วกูให้มึงเลยดีกว่า
เฮ้ยมาแบ่งกัน จะแบ่งเองไหมหรือให้ผมทำให้
มึงทำเลย กูดูซะกูดูทรงแล้วคนอื่นตัดไม่ตรงแล้วคนแหละตอนเนี้ย
อ่า
ไอ้ยะ
โอ้ยมันเล็กมาก
พี่กิน กินเท่านี้แม่งจะอิ่มเหรอพี่
ไปคนหนึ่ง
แบ่งมันแบ่งม้ากันเลยคน
เออ
มาแบ่งคนละขา
ขายไม้อะมันแตก
นี่
ฟอยฟอยเหรอฟอย
อ่ะ
นี่นะคะ
เฮ้ยมัน
สาวยืนให้กำลังใจ
ละเอียดอย่างงี้วะ
กูเอาอันนี้
โอ้ยมันไม่เท่ากันไอ้
เดี๋ยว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 วางก่อนวางก่อน
เจนมึง
พี่เจไม่โกงอ่ะพี่เจไม่โกงอ่ะ
เอางี้ดีกว่า โอนเลยออกค่อยๆเลือก
เออ
แฟร์สุด
เออเอาผมออกดำผมออกดำเอาผมออกเลยผมออกด
แฟร์ซ่า
นี่อันนี้มัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้
มีนัดด้วยนะมีนัดด้วยเหรอ
เฟซ่า
คนละกี่อัน
คนละสองเมตรแต่มันหั่นไม่เท่ากันเนี่ย
โอ้ยเหมือนกันอ่ะโอน้อยออกเอาละกัน
โอเค
คนละสองนะคนละสอง
เดี๋ยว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 มึงแตะดิ
กูเล็งก่อนอันไหนอันไหนเล็กสุด
อันนี้เจ๊ไอ้คนคนปากเดียวเอาก้อนใหญ่นี่ไป
โอเค
อ่ะอ่ะโอ
เอาเอาเอาพี่
ส่วนไปด้วย
เอาแล้วนะ
เดี๋ยว
เลือกแล้วอย่าเพิ่งกินนะ กินพร้อมกันนะ
ออกแล้วเลือกนะ
อ่าได้
ไม่ไม่ไม่
ใครออกแล้วได้เลือก
โอเคโอเคโอเค
ออกแล้วเลือกครับพี่โอเค
มา
กูออกขาว
ไม่ไม่ออกคนออกคือน้อยน้อยออกหรือว่ามากออกพี่
น้อยออก น้อยออก
น้อยฉุบ
น้อยออก
น้อยออกฉุบ
มา เอาฉุบ
เอานะ
น้อยออกพอสมมุติออกสองคนใช่ไหมก็ไปปังสุบ
ไปฉุบ
เออไปฉุบเสร็จปุ๊บใครชนะได้เลือก
ได้
โอเค
มาพร้อมนะเอาแล้ว
ถ้าสามคนมึงก็โอนน้อยออกกันสามคน
กว่าจะตกลงกันได้ไม่ได้เด็ก
โอเคโอเค
เออเอา
มา
ช็อกโกแลตละลาย
เดี๋ยวกูออกขาว
เออผมออกดำเอาเออ
เพื่อนกันออกขาวด้วยกัน
เออผมก็ใจพี่โอ้น้อยออก
โอ้ยมามากูกับมึงออกกันดำกับดำ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่หนึ่ง
ดำกับดำไง
ดำนี่เท่านะพี่
ปังชูใครชนะได้เลือก
เอ้าผมก็มาสองคนเหรอเมื่อกี้
เออ
มานะ กูจะออกกันไกลนะไอสัตว์มึงคอยดูนะ กันไกลนะผู้ที่ทำจริงผู้ชาย
เออใช่เปล่าวะ
จริงโอเคมาหนึ่งสอง
ผู้ชายมันต้องเป็นยังไงวะเพื่อน
ก็แบบกูนี่ไง มากันไกลนะกันไกล
ดูหน้าเจนด้วย
หนึ่งสองสามนะ
เจนไม่
หนึ่งสองสามน่ะแม่งตุ๊ดเนี่ย
เลือกเลือก
เลือกก่อน
ได้ว่ะ
อันใหญ่สุดอันใหญ่สุด
เลือกก่อน
โอ้พี่
เลือกเลย
ไม่ไม่
คนแรกกูเปิดเยอะสุด
เลยองค์กรสาม
จะเรียกแบบชิ้นนี้ก็ได้ไม่ว่ากันนะพี่
คนแรกนะ คนแรกเนี่ยนะ
เออ
คนแรกต้องอันใหญ่นะ
ใจ คนคนแรกมันยังไงก็ได้พี่เออ
คนแรกก็เลือก
เออ
เยอะแล้วคนอะ
จะจะเลือกชิ้นชิ้นเล็กก็ไม่ว่ากันนะพี่ไม่ใครว่า
เลือกเลือกเลือกมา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 
เลือกเลือก
เอาเล็กสุดหรือเจ้าใหญ่สุด
เขากี่ชิ้นนะ
สอง
สองแค่กูเอาอันนี้ นี่กับนี่พอดีเลยสัตว์
อ่ะ
อ่ะอ่ะอันนี้ใช่ป่ะ
นี่ไงนี่นี่ที่นิ้ว
ไม่ใช่
อ่ะงั้นอันไหนอันไหน
เปลมาดอนหนึ่งวะ
อ่ะโอเคอ่ะแยกแยก
เพิ่งกินเพิ่งกิน
เอาไว้นี่ก่อน
เอานะออก
กว่าจะแบ่งกันครบ
เฮ้ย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 
โอ้น้อย
ออก
อ่ะพี่ซีได้ก่อน
อุ้ยมือกูดำเหมือน
แล้วไม่ไม่พี่เดียวขาวพี่
เดียวกัน
เอาโอ้โหใหญ่ทุกทีอ่ะอันนี้ก็ได้ครับ
เฮ้ยซีใช่เหรอ
ใจดี
เจ๋งว่ะ
ใช่ไหมอ่ะ
ซีไม่ใช่คนแรกนะแต่ซียังเลือกเยอะขนาดนี้
เออไม่พี่ไม่เก่งว่ะพี่โอ้พี่จับมือหน่อยพี่โอ้พี่แม่พี่แม่สุดยอดจริงว่ะพี่แม่สุดยอดจริง
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยไปไหน
อันนี้ก็อยู่ช่องเดียวกัน อันนี้ก็อยู่ช่องเดียวกัน เออ
มาสี่คน
มาสี่คนเดี๋ยวกวบด
โอ้น้อย
เอ้า
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ผมออกแดงพี่น้อย
ำเดี๋ยวมันมีแดงด้วยเหรอเนี่ยตาบอดสี
กว่าจะได้กินแต่ละคน
กูว่าหน้ามือแดงเลยนะ
น้อยออก
ไอ้
นี่ไงแปลกเพื่อนไงพี่
แม่ง
แบ่งแบ่งแบ่ง
เลือกเลยเล่น
เม่น
แม่ง
ขาไหนขาไหน
มันต้องเลือกแบบใจใจแล้ว
เออ
ได้นั้นโอ้
มันไม่ใจว่ะ
สรุปไม่ควรออกคนแรกเพราะไม่โดนอีก
โดนกดดัน
สามคนมา
โอ้น้
โอ้น้อย
กูออกขาว
เออหัวขาวพี่อ่ะน้อยออก
เฮ้ยมึงแม่งโคตรรู้ผู้ชาย
มึงไอ้เหี้ยโคตรติดเลยตูม
โอ้ยตั้งแต่อันแรกแล้ว
ไม่
ไม่
อ่ะมึงเลือกอะไรมึงเลือกสามอัน
ลูกผู้ชายต้องรู้ว่าพี่เลือกอะไร
มึงเป็นคน
เอาอย่างงี้
แล้วมึงเป็นคน
เอางี้ อย่างงี้พี่เลือกให้ผม
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เลือกให้ผมอ่ะผมเอาอันนี้มา
อ่าโอ้ยสบายแล้ว
แล้วเอาไปแบ่งแบ่งไปเลยไม่ต้องไม่ต้องยิงฉุบแล้ว
งานนี้ยืนหนึ่ง
เป่ายิงฉุบออกค้อนเนาะ
มึงออกค้อน
เออ
กูออก
มันจะมีคนนึงได้เยอะมีคนนึงได้เยอะ
เฮ้ยผมได้หมดอะพี่
ใจปะล่ะ
โอ้ยโอ้น้อยเอ้ยเป่ายิงฉุบดิพี่
เออว่ะ
คนนี้คนนี้
เอาเป่ายิต้องทำยี่
เป่ายิงยาวปากกระเป๋ายิง
เออมึงเคยเล่นเปล่ามันยังเกิดทันเลยฮะ
มึงอย่าให้เสียชื่อเจ๊งหน้า
ยาวยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบอ้าว
อันไหนใหญ่
ใหญ่สุดอันนี้ใหญ่
อันนี้ใหญ่อันนี้ใหญ่โอ้โห
โอ้ยได้
เดี๋ยวเดี๋ยวกูแพ้กูให้มึงเลือก
เอ้ย
มึงแพ้กูให้มึงเลือกให้กู
อะไรวะ
เนี่ยเอาไป
กูชนะมึงอะแพ้ให้เลือกให้กู
คือ เออ
มึง
อันนั้นอันนี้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 
แล้ว
คำถามลงไว้ดีแล้วพี่อันนั้นอันใหญ่สุด
ถ่ายอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวผมเปิดให้เลย
ถ่ายอยู่
ไม่ไม่ไม่
อ้ามวางไว้บนลิ้นจ้า โอเคสิบห้าวินาทีนะหนึ่ง
เอ๊ะ
สามสี่
วัวน้ำลายหยดก่อน
ห้า
เมื่อ
ไปส่งอะไรกันดีวะ
เอ๊ะเอ๊ะ
คนนะ
เอ๊ะไอ้เหี้ยเอามาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
วางก่อนอ่ะไม่วางก่อนเนี่ย
สิบห้ากลืนได้
เคี้ยวเคี้ยว
เคี้ยว
เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน
ใครไม่เคี้ยว ใครไม่เคี้ยว
อ่ะเอ๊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 ะเกลือนะเกลือนะ
กลืนเลยกลืนเลยกลืน
อ่ะเกลือนะเกลือนะ
เคี้ยว เคี้ยวเคี้ยว
ไอ้เราก็คือเลยอ่ะไอ้เราก็คือ
โอ้
หล่นไม่ได้นะคะ
เคี้ยวไปลิ้นด้วย
โอ้โหเลียจานอยู่เลยครับเอ้ยเป็นไงล่ะครับ
อ่าโอเคตอนนี้
อ่ะกูเรียนต่อด้วย
สี่สิบสามวินาทีสี่สิบสี่วินาทีละ
ไปพี่คืนเงินให้ครบทุกคนไปกลับไปแดกแล้ว
ถามจริงเผ็ดไหมเงียบกริบ
ไม่ไม่ผมว่ามันก็เหมือนแบบ
คืออะไรคะ
ไทยอะพี่แค่พริกไทยโรยหน้าอะไรเงี้ยก็อะไรแหละ
จริง
อ่ะยังยังยังอยู่ในเกมนะ
ๆคือตอน เนี่ย
ยังอยู่ในเกมนะ
ตอนเนี้ย
โอ้
ลิ้นปี่อ่ะ
พี่หนึ่งเป็นอะไรคะตาแดง
อะไรวะลิ้นปี่เรื่องอะไรวะ
เออ
ๆพี่หนึ่งเป็นอะไรคะตาแดง
เป็นอะไรเป็นอะไร
เออ
ใช่
มันเหมือนหมาล่าเปล่า
ๆมันเผ็ดอย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่เป็นไรคะซึมเศร้ากันหมดไม่
เฮ้ยไหนบอกว่าร้อนเงินไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
เงินไม่ใช่เหรอ
ผมเต็มที่
ร้อนเงินร้อนเงินร้อนเงิน
มาเฮ้ย
พี่เป็นอะไรกันอ่ะ
เดี๋ยวกูไม่ร้อนเงินกูมีตังค์กูไปได้ไอ้สัตว์
อ้าวเจ๊ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีครึ่ง
มึงดูไอ้นี่
ทำไมอันนี้อันนี้อันนี้ทำไม
เด็กใต้ชิวๆอยู่แล้วครับผม
ร้อนเงินเอาเงินไปแต่งรถ
สงสารเจ๊อ่ะ
ไม่รสชาติมันเป็นยังไงอาการเป็นไงอ่ะบอกรสชาติหน่อยซูนรสชาติเป็นไง
เอา อยากกินนมไหมครับ เอาเติมนมสักหน่อย เออเอาเติมหน่อย
อ้าวใครจะได้
เอาไว้กูกินพริกขี้หนูแบบ
เอาเติมเติมนมให้
ที่แบบเคี้ยวเม็ดอ่ะ
เจ๊นะ ร้องไห้เป็นหนึ่งลายนะคะ
คิดถึงแม่ขึ้นมา
เอาตรงนี้เป็นไง
ชิวๆครับ บอกเลยว่าชิวๆชิวครับ
ยังชิวๆอยู่
Oh motherfucker
ยอมมันเหรอแค่นี้มันสบายมากเลยอ่ะ
คนแรก
Oh motherfucker
ทนได้ทนได้แต่โอเคอยู่
ทำไม
ซูมอ่าซูมจะแปลงร่างแล้ว The Hulk แล้ว
เขานิ่งกันมากเลยเนี่ย
ซูม The Hulk
ถอดเสื้อแล้ว
เออพี่
ร้อนเงินร้อนเงิน
พี่ร้อนไหมวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ร้อนเงินอากาศมันร้อนพี่ช่วงนี้อากาศมันร้อนอ่ะ
จบยังเพิ่งนับศพข่าวยังไม่จบ
เอาเผ็ดก็กินน้
เห็นเพื่อเงินเห็นเงินอย่างเดียวเลยของกู
แต่มันแค่มันแค่แบบ
มันแค่พวงมาลัย
ดีขึ้นแล้วนะเริ่มดีขึ้นแล้วนะ
จริงๆเราสองเป็นไงจริงๆมันต้องแบบ
ำเข้ามาแล้วนะ
ค่อยๆเติมทีละเม็ดใช่ป่ะคะ
ตายหาไหมเนี่ยคนเนี้ย
กูบอกแล้วกูจะดูมึง
ไม่มัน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 ร้อนถึงลิ้นปี่อะพี่ พี่ก็บอกแล้วว่าใครกินนมอ่ะกลับไปกินนมแม่ดีกว่าพี่ คือไม่ต้องทำ challenge อะไรวะพี่เอาเงินมาให้ผมแล้วก็เอา challenge ให้ผมผมกินคนเดียวหมดอ่ะ มันมันมันร้อนถึงลิ้นปี่อ่ะพี่
ลิ้นปี่
ไปแล้วอะ
กูร้อนยังไส้
เฮ้ยของไส้ใหญ่ไอ้ของกูมันร้อนยันนี่นี่แล้วอ่ะ อะไรวะไส้เลื่อนแล้วล่ะ
สบายปวดท้องอ่ะนะ
มันแค่เผ็ดจนแบบสุด คือสุดแล้วมันก็ลงแล้วอ่ะ
เออมันจะแบบพีคแบบสุดๆแล้วก็โหได้
ใช่ แล้วก็ลง
ก็คงอยู่ได้แล้วแหละ
จะเสียตังค์
ได้ห้านาทีแล้วอ่ะ
ดีขึ้นแล้วเนี่ย
มันเผ็ดเหมือนกิน
ใช่
รสชาติเหมือนพริกนะแต่มันเยอะอะ
เหมือนกินพริกขั่วที่เป็นเม็ดๆอ่ะ แล้วเคี้ยวแบบเคี้ยวแบบ เป็นแบบ เม็ด
ไม่มันเป็นไม่ได้พี่มันใส่ลิ้นปี่อ่ะ
มันตีออกอ่ะพี่
ไม่มึงอ่อนมึงไม่มึงอ่อน
เออกูยอมไปเนี่ย
ไหวไหมนะ
นี่หายเผ็ดกันยังหายเผ็ดยัง
ไปแล้ว
มันเริ่มหายแล้ว
ใช่คือมันแค่มันยังมีอยู่
พี่ไม่
ไม่อยู่ยังมีอยู่
เหมือนกินพริกเยอะๆ
มันโอเคเว้ยแต่พอมันลงไปมันเหมือนไปลงลิ้นปี่เว้ยอยู่ลิ้นปี่อ่ะมันแสบอ่ะ
สบาย
ถูกไหม
ขอสัมภาษณ์เลยค่ะขอสัมภาษณ์อะไรเรียงคนเลยค่ะ
เอาอีกแล้วอะ
คนจะบอกว่าโฟลืมกดอัดอ่ะ
ใช่เหรอ
เออเพิ่งอัดเมื่อกี้
คนจะบอกว่าโฟลืมกดอัดอ่ะใช่เหรอ
เพิ่งอัดนาทีเดียว
ไหนอะ
ลืมดู คลิปก็ไม่ได้ทำลืมกดอัด
เอ้า
อ้าวแล้วกูจะทนทำไมวะเนี่ย
นี่เก่งเลย
ผ่านไปหกนาที
ได้อยู่
ไม่
แต่เราก็
ชาถ่ายป่ะชาพี่ชาถ่ายถ่ายคลิปไว้ป่ะถ่ายคลิปไว้ตั้งแต่แรกป่ะ
ไม่ไม่ได้กดถ่ายเหรอ
ลืมกดลืมกดตอนที่เอาเข้าปาก
เฮ้ยมีคนเจ็บตัวแน่คืนนี้
งั้นตัดเอาของพี่ไปไงเพราะว่าพี่
นี่ไงก็เดี๋ยวเอาของชาเอาของชาเอาของทุกคนอะไปรวมไปก็ได้
จริงเล่น
พวกกูทรมานจริงเหรอ
กำลังแบบโอ้โห
แบบ
ใช่
เข้าตา
เพิ่งอัดไปสองนาทีเอง
ช็อตอาหาหายไปหมดเลย
อาหายไปหมดเลย
เดี๋ยวก็โดนฮาลาหรอก
สิบเก้านาที
อ๋ออ๋อเหรอคะอ๋อสิบเก้านาที
พี่ถืออย่างเงี้ย
โอ้ยได้สิบเก้านาทีอ่ะเก็บหมดแน่นอน
สิบเก้านาทีเห็นแต่หน้าพี่เสียพี่พี่น้องถืออย่างเงี้ย ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นช่องซีซ่า Channel แล้วกันวันนี้
หมดกันแล้วค่ะ
หมดแล้ว
ได้อยู่
ไหนใครใครเลียจานครับ
เหี้ยน้ำลายยืด
เสียจานเนี่ยอาจจะมีเหลือปะเนี่ยแดกกล่องไปแดกกล่อง แดกกล่อง ไอ้ถุงไอ้ถุงอ่ะถุง
ยังเผ็ดอยู่ไหมยังเผ็ดอยู่ไหม
หายแล้ว
ดีขึ้น
มันดีขึ้นแล้ว
มันดีขึ้นนะพี่มันลงไปไส้ไส้แสบท้องตอนนี้
ทีทีแรกเลยแบบจุกเลยแบบอ้าเลย
เดี๋ยวทั้งหมดนะคืนตังค์ไอ้เหี้ย ดูแล้วไม่มีใครแดกกันแล้วแน่นอน
เสียคนเดียวมา พี่เจษเอาก็ไอ้นี่ไงเป็นค่าค่าของไอซูมค่าช็อกโกแลต
เออค่าช็อกโกแลตไปจบ
โอเคจบ
เฮ้ยเราไม่ได้
เดี๋ยวต่อ
เราต้อง
ต่อ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปิดคลิปปิดคลิปเตอร์ ไปดูหมูกูปิ้งไว้ ตอนนี้หมูหมู
ไม่ทันแล้ว
หมูไหม้หมดเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยหมูฮาลาไอ้สัตว์
ผมทิ้งให้แล้วแต่ว่ามันไหม้อยู่ดี
ใช่เหรอ
โอ้กระเด็นโดนคิ้วโคตรแสบอ่ะ
อะไรพี่
แสบคิ้วกินเป็นแบบเข้าคิ้ว
คือมันแสบคือมันแสบตั้งแต่นี่แล้วอ่ะ
โดนคิ้วกูนึกถึง
คือมันแสบตั้งแต่เอาไปเอาไปวางไว้บนลิ้นแล้วอ่ะ
ใช่ไหมคะแสบ
ใช่แค่วางอ่ะมันก็เริ่มแบบ เริ่มเผ็ดแสบแล้วอ่ะ
ถ้าถ้าใครเคี้ยว
ไม่มีใครไม่ยอมกินน้ำกันเลยอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ
ใครชนะ
เคี้ยวแล้วห้ามกลืนอ่ะ
ไม่มีชนะทุกคนแต่มีคนแพ้
สรุปแพ้คนเดียว
แพ้คนเดียว
ตัวนี้คือแม่งแสบท้องไงประเด็น
หมดเกมยังเนี่ย
ไปจบแล้วนะ
ไปกินต่อแล้ว
ไปกินอะไรแก้เผ็ด
ไอ้เหี้ยแดกนมอ่ะคืนเกินไป
เอาให้เจ๊เถอะให้เจ๊เถอะ
กินนมกินนมกินนม
สงสารเจ๊แหละสงสารสุดเลย
กินนมแล้วนะไม่แพ้แล้วนะ
เล่นทำไมเนี่ย
ไป
ไม่รู้
ไปกินเบียร์แล้วไม่จริง
สรุปนี่นี่ไม่หนาวใช่ป่ะอากาศอากาศ
อากาศปกติค่ะ อากาศปกติ
สรุปไม่ได้ทำแล้วใช่ไหมคลิปเนี่ย
ไม่ไม่ได้ละหนึ่งใจไม่ได้ละ
ปิดคลิปปิดคลิปเร็ว
โอ้ย
ลืมถ่ายจริงเหรอ
ใช่